สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มีความยินดีและภูมิใจนำเสนอ หนังสือภูมินามวิทยาเมืองปัตตานี เรื่องที่ 1 พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ นี่คือลักษณะของปกหน้าหนังสือเล่มนี้ครับ ถัดมาครับเป็นลักษณะของปกหลังครับ ส่วนเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหนังสือของหลวงปู่ทวดนะครับ ประกอบไปด้วยบทที่ 1 ครับนำเสนอในเรื่องประวัติหลวงปู่ทวด บทที่ 2 กล่าวถึงประวัติวัด บทที่ 3 กล่าวถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวด และบทที่ 4 ครับเป็นการรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดทั้งหมดนะครับ ไว้ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีครับ 4.1 ครับ วัตถุมงคลประเภทเหรียญ 4.2 วัตถุมงคลประเภทผง 4.3 วัตถุมงคลประเภทรูปหล่อ 4.4 ครับ วัตถุมงคลประเภทอื่นๆ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ที่บรรจุอยู่ในหนังสือภูมินามวิทยาเมืองปัตตานีนะครับ เล่มที่ 1 ครับ หลวงปู่ทวด หากท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ สอบถามมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การ เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า